อยากกินโจ๊กต้มเลือดหมูเบอร์กุเตและข้าวปลาฉันหิวข้าวอยากกินอะไรไทยอีสานหรือเหนือใต้ฉันหิวข้าวรีบจัดมาโชว์ปากสักชาม กับข้าวเช้านี้
สนับสนุนโดย พร้าวหอมกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หอมมันจากมะพร้าวไทยพันธุ์ดี สุรี ชื่อนี้มีแต่อร่อยเพิ่ม แว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า หกสิบ ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมเชฟปูนิมมาศรีเมคานนท์ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ กับข้าวเช้านี้นี่ วันหยุดสุดพิเศษแบบนี้นะครับผมผมจะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหาร ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นร้านอาหารประจำถิ่น ราคาไม่แพงแต่รสชาตินั้นอร่อยสุดๆไปเลย และร้านที่ผมยืนอยู่ตรงนี้มีชื่อว่า ครัวเขาค้อ เดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกับเจ้าของร้านนะครับ และไปดูซิว่าเขาจะมีเมนูเด็ดอะไร ให้เราได้ชิมกันบ้าง ไปดูเลย
พร้าวหอมกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หอมมันจากมะพร้าวไทยพันธุ์ดี สุรี ชื่อนี้มีแต่อร่อยเพิ่ม
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเจ้าของตำนานความอร่อยครัวเขาค้อนะครับ นี่ เดี๋ยวเดินเข้าไปในครัวไปหาเขาครับ โอ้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 สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับผม
และนี่ครับคือคนที่ผมบอกนี่คือเฮียคมกริตประสิทธิ์สุวรรณนะครับ หรือว่าเฮียจอนตอนแรกนึกว่าเป็นฝรั่งนะครับเฮีย
ไม่ใช่ครับคนไทยครับ
<laughs> ยินดีได้รู้จักครับเฮียครับผม ผมได้ยินชื่อเสียงครัวเขาค้อเนี่ยมาจากหลายที่แล้วผมไปไหว้พระมาเขาก็บอกว่าถ้าจะไปกินอาหาร ดีถูกอร่อยสะอาดต้องมาที่ร้านนี้ คราวนี้พอมาถึงนี่เห็นครัวเขาค้อตรงนั้นก็ใช่ ตรงนี้ก็ใช่ ตรงนี้ก็ใช่งงไปหมดเลยว่าตกลงร้านครัวเขาค้อเนี่ยที่เป็นร้านจริง ๆ นี้อยู่ตรงไหนครับเนี่ย
<laughs> ร้านจริงๆอ่ะคือใช่หมดเลยครับแต่ตรงนี้เป็นครัวครับทำอาหารจากตรงนี้เพื่อไปส่งห้องนู้นห้องนู้นแล้วก็ห้องสุดท้ายก็คือเอาไว้รับทัวร์ครับ
อ๋อเป็นร้านเดียวกันทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ที่นี่ครับคุณผู้ชมมีอาหารนะครับ ทั้งอาหารจานเดียวก๋วยเตี๋ยว ข้าวขาหมู อาหารตามสั่ง แล้วก็ยังมีแบบเป็นอาหารแบบสั่งมาเป็นจานๆมีส้มตำด้วย
ใช่ครับ
ทำไมเฮียขายเยอะขนาดนี้ครับผม
เพื่อรองรับลูกค้าให้มีหลากหลายลูกค้าอยากทานอะไรคือจะให้มีหมดทุกอย่างนะครับ
โอ้โหเฮียนี่กะจะเอาทุกเมนูที่มันอยู่ในประเทศนี้มารวมที่นี่ที่เดียวเลย
ใช่ครับ
โอ้โห เมนูอย่างเดียวไม่พอรสชาติอย่างเดียวไม่พอ อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องคุยกัน เรื่องราคาครับ ราคาถ้าเกิดมาชิมอาหารที่ร้านนี้ ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับเฮีย
ราคาเริ่มต้นที่สี่สิบบาทครับ
คุณพระช่วย เริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท สถานที่ท่องเที่ยวที่เขาบอกว่าไปเที่ยวแล้วโดนฟัน ราคาแพงอย่างนั้นอย่างนี้ เฮียพูดให้คุณผู้ชมไปอีกครั้งว่าราคาที่ร้านเท่าไหร่ครับ
สี่ สี่สิบบาทครับ
สี่สิบ บาทโอ้โหรู้กันทั้งประเทศแล้วนะตอนนี้นะ
ใช่ครับ
แพงที่สุดเท่าไหร่ครับ
แพงที่สุดคือสองร้อยต้มยำปลาคังหนึ่งหม้อ
แพงที่สุดคือ ต้มยำปลาคังเป็นหม้อราคาสองร้อยขอตกอีกใจอีกครั้งหนึ่งคุณพระช่วยโอ้โหราคาสองร้อยเท่านั้นเองเฮียครับ
ครับผม
ผมเกรงว่าถ้าผมกินอิ่มแล้วเดี๋ยวผมจะลืมก่อนที่ผมจะไปชิมอาหารผมอยากจะให้เฮียฝากร้านหน่อยครับมายังไงครับติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับ
มาจากกรุงเทพให้ใช้เส้นสระบุรีหล่มสัก นะครับพอถึงหล่มสักให้ใช้เส้นหล่มสักพิษณุโลกครับขับมาประมาณยี่สิบกว่ากิโลก็จะถึงตลาดสดห้วยไผ่ร้านของเราจะอยู่ตรงข้ามกับธนาคารกสิกรไทยครับผมเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้าครับ
โอเคครบถ้วนทุกช่องทางการติดต่อขอตัวไปชิมอาหารก่อนนะครับเฮียครับขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ครับ ครับผม
คุณผู้ชมครับแล้วช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ผมรอคอยแล้วคุณผู้ชมดูแล้วต้องอิจฉาผมแน่ๆเลยเพราะว่าตอนนี้ครับเฮียจอนได้จัดอาหารมาให้ผมเต็มโต๊ะไปหมดเลยผมไม่ได้ตะกะนะครับแต่ว่าเฮียจอนเขาจัดมาให้ <laughs> ดีใจเริ่มต้นเลยครับผมจะชิมเมนูนี้เป็นเมนูแรกเมนูนี้มีชื่อว่าส้มตำไข่เค็มใบมะระหวานทอดกรอบ เสียเวลาทำไมชิมเลยดีกว่านี่ อยากรู้ว่ามันจะกรอบหรือเปล่า เอาเครื่องแน่นๆเลยนะไข่เค็มนะ ใส่ลงไปบนใบมะระนี่คุณผู้ชม ทางตรงไม่มีอ้อม รสชาติจัดจ้านมากแล้วใบมะระทอดกรอบนี่นะครับ มันไม่ให้กรอบอย่างเดียวเขายังมีความหอมของงานะครับเพราะว่าตัวแป้งเนี่ยเขาผสมพวกงาขาวคั่วลงไปด้วยนะคุณผู้ชมเมนูนี้จัดว่าเด็ดยังไงก็ต้องสั่ง ต่อมาเลย เห็ดหอม อ่าคุณผู้ชมอยู่ทางบ้านเลยบอกเอ้ยเห็ดหอมนี่เราเห็นกัน บ่อยอยู่แล้วแต่นี่เป็นเห็ดหอมสด ที่ปลูกบนยอดเขาค้อเพชรบูรณ์ เห็ดหอมสดนะ ทอดกรอบนะ ชิมเปล่าๆก่อนยังไม่จิ้ม เดี๋ยวจะได้รู้รสชาติที่แท้จริงของเขา เคี้ยวเข้าไปนะคุณผู้ชมตรงหัวเขาตรงตรงหัวของเห็ดนะมันนุ่มๆตรงก้านเนี่ยเขาเรียกอะไรมีความเหนียวมี texture แล้วเขาไม่ได้ปรุงรสมาเยอะนะครับผมว่าเขาก็ปรุงรสนิดเดียวเองได้รสชาติเข้มข้นจากตัวเห็ดเนี่ยแบบสุดๆเลยยังไงมาคุณผู้ชมลองสั่งเมนูนี้ดูคุณผู้ชมผมว่าดี ต่อมาเลย อันนี้ครับเป็นผลนะครับหรือเป็นลูกมะระนะครับเขาเอามาผัดกับไข่บอกเลยว่าดูพื้นๆดูธรรมดาแต่ฝรั่งเขาบอกว่า simply the best เขาโฆษณามาแล้วว่าอร่อยผมก็ชิมไปแล้วแหละตอนแรกอ่ะแต่ผมอยากให้คุณผู้ชมได้อร่อยไปพร้อมๆกันกับผมครับ การทำเมนูจานนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะต้องใช้ไฟแรงและใช้กระทะจีนเพราะว่าผมกินเข้าไปในปากนะครับสัมผัสแรกกลิ่นแรกที่ผมได้รับก็คือกลิ่นหอมจากกระทะฉะนั้นถ้าเกิดเขาใช้กระทะเทฟลอนนะเขาไม่สามารถที่จะทำอาหารออกมาได้รสชาติแบบนี้อันนี้ต้องใช้กระทะเหล็กไฟแรงๆเท่านั้นแล้วรสชาติปรุงมาได้พอดีมีกลิ่นหอมของไข่คือเขาไปคั่ว เมนูนี้ดีผมบอกคุณผู้ชมเลยดีมากๆต่อมานี่คือเมนูยอดมะระหวานผัดน้ำมันหอยผมจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมอาจจะบอกว่าเมนูนี้มีทุกที่แต่ผมอยากให้คุณผู้ชมดูกุ้งก่อนครับ เฮ้ยกุ้งตัวเท่านี้ คุณผู้ชมดูดิ กุ้งตัวใหญ่ขนาดนี้และราคาเท่านี้คุณผู้ชม โอ้โห ให้คุณผู้ชมดูอย่างนี้เลยนะ นี่สามร้อยหกสิบองศา นี่นะครับ โอ้โห ถึงว่าถึงเป็นร้านของมหาชนที่ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะชิมเพราะราคาไม่แพงแล้วก็คุณภาพดีนะฮะ ชิมก่อนเลย อ่อนทั้งหมดอ่อนทั้งหมดไม่มีส่วนแก่เลย อืม ไม่มีแบบเป็นเสี้ยนเลยนะ กุ้งมีความเด้งมากอ่ะ ที่ผมชิมกุ้งแยกเนี่ย เพราะว่าที่เขาค้อไม่อยู่ติดทะเลใช่ไหมอ๋อไม่ได้มีน้ำอะไรด้วยถ้าถ้าเกิดว่าเขากุ้งมาแช่ฟิตไว้นะกุ้งมันจะไม่สดเด้งขนาดนี้คุณผู้ชม เนี่ยเป็นการบ่งบอกถึงคุณภาพ ว่าเมนูอาหารเขาเนี่ยไม่ใช่แค่มีเมนูอย่างเดียวคุณภาพของเขาเนี่ยยังดีด้วยแล้วตอนนี้คุณผู้ชมน่าเสียดายมากๆเวลาของช่วงนี้หมดลงแล้วครับคุณผู้ชมผมยังมีเมนูอีกตั้งหลายอย่างที่ยังไม่ได้ชิมนะครับเดี๋ยวเราไปชิมกันต่อในเทปหน้านะครับคุณผู้ชมแต่ยังไงก็ตามผมบอกเลยว่าเมนูที่ผมชิมมาทั้งหมดนี่ของร้านครัวเขาค้อนั้นอร่อยได้เรื่องแน่นอนครับ วันนี้นะครับทางรายการกับข้าวเช้านี้ต้องขอมอบผลิตภัณฑ์ดีๆจากสุรีให้เก็บเอาไว้ใช้ที่ร้านนะครับ
กับข้าวเช้านี้
สนับสนุนโดย บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี แว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า หกสิบ ปี
คุณผู้ชมครับและนี่คือช่วงอร่อยง่ายๆกับสุรี ดี วันนี้ครับผมมีเมนูง่ายๆมาฝากคุณผู้ชมครับเมนูนี้มีชื่อว่าน้ำพริกเผากากหมู เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมก่อนจะลงมือทำนะครับ วัตถุดิบและส่วนผสมผมมีน้อยมากมีใบเตยหอมมีหอมเจียวอันนี้ก็คือหอมแดงเจียวนะครับมีเกลือป่นต่อมาเป็นกระเทียมสับครับสับหยาบๆนะคุณผู้ชมอย่าสับละเอียดเดี๋ยวตอนเจียวแล้วไหม้ อันนี้นะครับเป็นมันหมูแข็ง ที่เราจะมาเจียวกันนะครับแล้วสำหรับเครื่องปรุงที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือน้ำพริกเผา อ่ะไปลงมือทำดีกว่าวิธีการทำง่ายมากเอามันหมูใส่กระทะครับเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมเปิดไฟ เอาอ่อนๆนะเอาอ่อนๆเดี๋ยวมันหมูมันจะค่อยๆเอ่อทำปฏิกิริยากับตัวมันเองนะครับแล้วก็จะเหลือแต่กากหมูที่กรอบนะฮะพอผมเจียวกากหมูนะครับจนน้ำมันมันออกมาสักพักหนึ่งผมจะโรยเกลือใส่ลงไปนะครับทำให้กากหมูนั้นน่ะมีรสชาติเค็มนะครับแล้วก็จะทำให้สีเนี่ยสวยด้วยนะครับคุณผู้ชมกากหมูผมก็เริ่มกรอบขึ้นแต่ยังไม่ได้ที่ดีนะเดี๋ยวผมจะขอใส่ใบเตยหอมลงไปสักหน่อยเพื่อที่จะทำให้กากหมูของผมเนี่ยมันมีความหอมและไม่เหม็นสาบนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับตอนนี้กากหมูของผมเนี่ยมันเริ่มเหลืองแล้วนะครับขั้นตอนนี้คุณผู้ชมต้องโฟกัสนิดนึงนะครับผมจะใส่กระเทียมสับลงไปนี่อย่าสับละเอียดนะเพราะถ้าสับละเอียดมันจะไหม้นะอ่านี่เราใส่กระเทียมลงไปครับแล้วเดี๋ยวให้กระเทียมนั้น เหลืองกรอบไปพร้อมๆกับกากหมูตอนนี้ดูสิครับกากหมูของผมกับกระเทียมที่ใส่ลงไปเหลืองกรอบพร้อมกันเลยกรองเอาแต่กากหมูกับกระเทียมมาใส่ไว้ในภาชนะไว้นะครับขั้นตอนต่อมานะฮะคุณผู้ชมก็แค่เลือกน้ำพริกเผาที่คุณผู้ชมชอบที่แบบว่าอร่อยอร่อยรสชาติเข้มข้นนะครับใส่ลงไปผสมกับกากหมูคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของหอมเจียวแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ
ปลาดุกนะกระดุกกระดิกอีนี่ปลาดุกนะกระดุกกระดิกเอามาผัดพริกนะอร่อยดีเฮสามชั้นปนมันนิดๆเอามาเจียวใส่พริกอร่อยดีเฮทะเลวังยากุ้งหอยปูปลามาทั่วตังเกฮัทชา
ผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับเมนูน้ำพริกเผากากหมูของผมน่ารับประทานไหมครับเออเสียดายจังเลยคุณผู้ชมวันนี้เวลาหมดลงแล้วแต่คุณผู้ชมสามารถติดตามผมเชฟปูกับรายการกับข้าวเช้านี้ย้อนหลังนะครับได้ทางช่อง YouTube Facebook Fanpage เอส แอนด์ ซี Emporium นะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ